เป็นไงบ้างครับวันนี้ โดนนำแล้วพลิกกลับมาตีเสมอได้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็เป็นเกมที่สนุกครับ
มีการแก้ไขจุดบกพร่องตรงนี้ยังไงครับหลังจากที่ทีมโดนนำมา
ก็มีการเปลี่ยนนักเตะตามตำแหน่งเพื่อเสริมทีมให้ แก้ไขให้ได้ตามที่ เพื่อเกม
ครับ
กลับมาได้ตามที่โค้ชต้องการนะครับครับ
ครับผม จุดบกพร่องของทีมตอนนี้ครับ มีอะไรบ้างแล้วก็ข้อดีของทีมมีอะไรบ้าง
จุดบกพร่องคือเรื่องด้านฟิตเนสพละกำลังนิดหน่อยนะครับแล้วก็ จุดที่เด่นคือนักเตะทุกคน ตั้งใจเล่นแล้วก็สู้ นะครับว่าทุ่มเทกับการแข่งขันครับ
เดินทางมาไกลเลยได้หนึ่งแต้มเนี่ยพูดถึงความรู้สึกครับผม
ก็ ถ้าถามว่าโอเคไหมก็โอเค แต่ตั้งใจว่าจะได้3แต้มครับครับผมอยากให้สัมภาษณ์ทางนักเตะ